สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะกับคุณครูนิภามากคูณนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเขียนจดหมายค่ะ การเขียนจดหมายมาดูกันสิว่าการเขียนจดหมายคืออะไร การเขียนจดหมายเป็นการเขียนตามรูปแบบเพื่อสื่อสารบอกเรื่องราว สื่อสารนะคะ บอกเรื่องราว แจ้งความต้องการและแสดงความคิดเห็นให้ผู้อ่านรับทราบหรือให้ปฏิบัติตามความต้องการของผู้เขียน ดังนั้นการเขียนจดหมายจึงเป็นการติดต่อสื่อสารกันอีกวิธีหนึ่งที่ใช้แทนการสื่อสารโดยการพูดจากันโดยตรง ดังนั้นอีกเหมือนกันข้อความในจดหมายจึงต้องเป็นข้อความที่ชัดเจนแจ่มแจ้งบอกความประสงค์ได้นะคะ เรามาดูประเภทของจดหมาย จดหมายมีกี่ประเภทนะ จดหมายมีทั้งหมดสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่ง จดหมายส่วนตัว จดหมายส่วนตัวเป็นจดหมายที่มีเนื้อหาเป็นเรื่องเฉพาะของบุคคล เป็นเรื่องเฉพาะของบุคคลนะคะ เช่น จดหมายถึงญาติ ครู อาจารย์ เพื่ออะไรล่ะ เพื่อเล่าข่าวสารส่งความระลึกถึง หรือไต่ถามทุกสุขซึ่งกันและกัน สบายดีไหม คิดถึงเราไหม นี่ไต่ถามทุกสุขนะ จดหมายประเภทที่สอง จดหมายกิจธุระ กิจแสดงว่ามีธุระ มีกิจธุระแล้ว เป็นจดหมายที่เขียนติดต่อกับบุคคล หรือหน่วยงานอย่างเป็นทางการ เพื่อแจ้งธุระต่างๆ เช่น จดหมายนัดหมาย การสมัครงาน จดหมายลาป่วย จดหมายลากิจ จดหมายลาครูก็ใช่นะคะ ดังนั้นจดหมายลาป่วยของนักเรียนที่มีให้ครูคือจดหมายกิจธุระ หรือจะไปสมัครงานที่ไหน เขียนจดหมายสมัครงานได้ใช่ไหมคะ สาม จดหมายธุรกิจ เมื่อกี้กิจธุระ อันนี้เป็นธุรกิจนะคะ หมายถึงจดหมายที่บุคคล ห้างร้านหรือองค์กรต่างๆ เขียนติดต่อกัน ธุรกิจคือการติดต่อทางการงานทำงานด้วยกันนี่เอง ในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการค้า การเงิน เศรษฐกิจระหว่างกัน เช่น จดหมายสั่งซื้อสินค้า เห็นนิยายเรื่องนึงในเว็บน่าซื้อมากเลย ก็เขียนจดหมายสั่งซื้อใช่ไหมคะ เนี่ยจดหมายธุรกิจ ต่อไปข้อสี่ ประเภทที่สี่นะคะ จดหมายราชการ อันนี้สำคัญนะคะ เป็นจดหมายที่ทางราชการมีถึงหน่วยบุคคล หน่วยงานของรัฐ และหน่วยงานของเอกชนในทุกเรื่องทุกกรณี เช่น แจ้งให้ทราบ เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโคเอไวรัสโควิดใช่ไหมคะ เนี่ยคือจดหมายทางราชการทางทางจังหวัดออกให้จดหมายจะต้องมีสัญลักษณ์ของราชการหรือที่เรียกว่าตราครุฑไว้ด้วยนะคะ ระวังให้ดี มาดูหลักและมารยาทในการเขียนจดหมาย ข้อหนึ่ง เลือกกระดาษและซองที่เรียบร้อยใช้สีสุภาพเหมาะสำเหมาะสำหรับบุคคลและประเภทของจดหมาย เหมาะสมกับบุคคลนะคะ และประเภทของจดหมาย เช่น จดหมายถึงเพื่อนเราอาจจะใช้สีชมพู ชมพูอ่อนนะคะ ชมพูแป๊ดได้ไหมไม่ได้ สีแดงก็ไม่ได้ ชมพูฟ้า ครีม พวกนี้นะคะ ถือว่าสุภาพ ทั้งซองทั้ง อ่า ทั้งซองทั้งกระดาษเขียน อ่า ต่อไป เขียนด้วยหมึกสีน้ำเงินหรือสีดำใช่ไหมคะ ห้ามเอาสีแดงไปเขียนนะคะ เหมือนคุณครูบอกว่าขีดเส้นด้วยสีแดงแล้วเขียนด้วยสีน้ำเงิน เรียบร้อย น่าอ่าน ลายมือเราอาจจะไม่สวยขอให้สะอาดเรียบร้อย สาม เขียนให้ถูกต้องตามแบบของการเขียนจดหมาย เดี๋ยวรูปแบบการเขียนจดหมาย เราจะพูดกันชั่วโมงหน้านะ ชั่วโมงนี้แค่ประเภทก่อน สี่ เขียนโดยใช้ถ้อยคำตรงไปตรงมาแล้วก็สุภาพ ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ใช้ภาษาเขียนไม่ใช่ภาษาพูดนะคะ สละสลวยไม่อ้อมค้อมไม่ห้วนหรือกระด้าง แต่ผู้อ่านสามารถทราบเรื่องเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว และสามารถ และสามารถนะคะ ผู้อ่านต้องเข้าใจและสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ซึ่งนิยมใช้ในการเขียนจดหมายกิจธุระหรือจดหมายธุรกิจและจดหมายราชการ เดี๋ยวนี้จดหมายเราอะถึงเพื่อนเราไม่เขียนจดหมายกันแล้วเนาะ เราเราใช้อะไรนะ เราใช้โทรศัพท์ ใช้เฟซ ใช้ไลน์กันใช่ไหม เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยการเขียนจดหมายเราจะไม่ใช้กันแล้ว นิยมใช้เฉพาะทางราชการเท่านั้น เพราะเรามีโทรศัพท์เป็นปัจจัยที่สามแล้วใช่ไหมคะ ห้า เขียนเชิงสร้างสรรค์ สร้างสรรค์หมายความว่ายังไง เขียนโดยใช้การใช้ถ้อยคำที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ดี อย่าไปเหน็บแนมเขา ผู้เขียนต้องรู้จักเลือกเป็นถ้อยคำ ชวนอ่าน ต้องระมัดระวังพิเศษด้วยว่าการเขียนแบบไหนจะทำให้เพื่อนเข้าใจผิด หรือคนอื่นเข้าใจผิดได้ หก ถ้าเป็นจดหมายติดต่อทางราชการ ต้องทราบว่ามีผู้รับ ผู้รับเนี่ยมีตำแหน่งใด มียศอะไร ต้องเขียนให้ครบ ผู้อำนวยการ พลตรี พลเอกเนี่ยเห็นไหมคะ ต้องมีชื่อมียศให้ครบนะคะ ว่าที่ร้อยตรีนี่ใส่ให้ครบ เจ็ด การจ่าหน้าซอง ให้เขียนชื่อผู้รับและรหัสไปรษณีย์ให้ชัดเจน เพื่อความสะดวกในการนำส่งจดหมายของบุรุษไปรษณีย์นะคะ นอกจากนี้เราควรระบุชื่อและที่อยู่ของผู้ส่งที่มุมซอง มุมบนด้านซ้ายมือ ด้านหลังของซองจดหมายนะคะ ทั้งนี้เพื่อจะได้ส่งกลับคืนยังผู้เขียนได้ถูกต้องในกรณีที่ไม่สามารถส่งจดหมายได้ตามที่ระบุไว้ในจดหมาย และสุดท้าย เด็กๆจะต้องผนึกตราไปรษณียากรหรือที่เราเรียกว่าสแตมป์ไว้ที่มุมขวาของซองให้ถูกต้องตามอัตราที่กำหนดเสมอ ปัจจุบันนี้สามบาทนะคะ เด็กๆอาจจะไม่ค่อยรู้เพราะเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ส่งจดหมายกันแล้วเนาะเนี่ยสามบาทมุมขวา อ่ะมาดูกัน อ่ะมาดูตัวอย่างการเขียนซองจดหมาย หรือการจ่าหน้าซองจดหมายกันนะคะ มาดูที่กดอธิบายเมื่อกี้ ดูด้านซ้ายมือบนบนสุดเลยเห็นไหมคะ ซ้ายมือชื่อที่อยู่ของผู้ฝาก ต้องมีชื่อที่อยู่ของผู้ฝากนะคะ ถ้าไม่มีจดหมายไม่ถึงมือผู้รับก็จะอาจที่ส่งกลับไม่ได้ ส่งกลับไม่ถูกนะคะ ตรงกลางนี่ชื่อที่อยู่ของผู้รับไม่มีชื่อผู้รับไม่ได้ ถ้าไม่มีชื่อผู้รับก็ส่งจดหมายไม่ได้เนาะ และขวาสุดนี่บนเลย ที่ผนึกดวงตาไปรษณียากรสามบาทนะคะ หรือที่เรียกสแตมป์สามบาท ถ้าไม่มีสแตมป์ก็ไปไหนไม่ได้ เขาไม่รับส่งนะคะ เห็นไหมจดหมายไม่ยากเลย ไหนเรียนจบแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เห็นไหมแบบฝึกหัดเรื่องจดหมาย ยังไม่ใช่การเขียนนะ เพราะยังไม่เขียนเลยครูเลยใช้คำว่าแบบฝึกหัดเรื่องจดหมายคำชี้แจง ให้นักเรียนอ่านข้อความ ข้อความที่ครูกำหนดให้นะคะ แล้ววิเคราะห์ว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในตารางในช่องนะคะ เช่น ข้อหนึ่ง จดหมายแบ่งได้สี่ประเภท ถ้าหนูคิดว่าถูกต้อง หนูก็ขีดตรงนี้เลย เห็นไหม ใช่ไหมคะ เนี่ย สอง จดหมายส่วนตัวคือจดหมายลาครู เอ๊ะจริงไหม ถูกหรือไม่ถูกขีดเอาเองนะคะ มีแค่ห้าข้อเท่านั้น ให้นักเรียนลอกลงสมุดเขียนโจทย์ลงสมุดให้เรียบร้อย ตีตารางให้เรียบร้อยนะลูก แล้วทำให้ครบ ข้อหนึ่ง ไปคิดเองนะ เพราะครูไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า ครูไม่เฉลยนะคะ ดังนั้นเรื่องจดหมายวันนี้จบแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้ชั่วโมงหน้าครูจะขึ้นเรื่อง การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่หรือการเขียนจดหมายส่วนตัวนั่นเอง พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ